สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ น้องพิมมี่ศรีอีสานสิพาพี่น้องเขามาเลาะป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางหลังน้องพิมมี่เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาเขามาสำรวจป่าหาเห็ดเนาะค่ะพี่น้องว่าแถวนี้มันสิมีเห็ดหยังเกิดแน่เนาะจ้ะพี่น้องนะคะน้องพิมยังบ่ยอมแพ้เด้พี่น้องนะคะยังสิพากันเลาะหาเห็ดอีกต่อไปจ้ะพี่น้องนะคะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งป่าหาเห็ดน้องพิมมี่จ้า มันก็สิเป็นลักษณะมอสแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สิมี พายนัดแบบนี้เนาะจ้ะ คือเอิ้นคันแม่นบ้านเราก็แม่นบักก่อเนาะจ้ะพี่น้องนะคะ ก็สังเกตเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดเกิดบ่เนาะค่ะ เดี๋ยวน้องพิมก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเด้อจ้ะเด้อนะคะ เป็นหมากคือหมากก่อนี่จ้า พี่น้องเบิ่งสภาพบรรยากาศทางการหาเห็ดเด้อค่ะเด้อ ทางคนเที่ยวจ้ะพี่น้องนะคะก็เป็นป่านะคะ บริเวณภูเขาเนาะค่ะที่น้องพิมพ์ได้มาแคมปิ้งนะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะก็เลยถือโอกาสเนาะจ้ะพี่น้องย่างเลาะหาเบิ่งเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง ไปเลยจ้ะน้องพิมพ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ เบิ่งสภาพอากาศแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งพื้นก็เป็นเปียกๆชื้นๆอยู่เนาะจ้ะพี่น้องก็คือเป็นตาสิมีเห็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ น้องพิมพ์สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าสิพ้ออิหยังแหน่เนาะค่ะ พ้อแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ดอกแรกจ้าเห็ดก่อค่ะพี่น้อง เห็ดก่อจ้า โอ้ยนะคะพี่น้องเบิ่งจ้า เห็ดก่อค่ะ ดอกที่สองนะคะก็อยู่ข้างกันนะคะพี่น้อง อืมใบไม้ก็ตำหน้าตำหลังแหน่จักหน่อยเด้อนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดก่อนะคะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งแหมค่ะ เห็ดก่อจ้ะพี่น้องนะคะ เห็ดก่อเห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดสีแดงๆเนาะค่ะ โอ้ยนะคะ หมานหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่มื้อนี้นะคะหวานแม่นสิบ่ได้จักดอกนำเขาเนาะจ้ะพี่น้องนะคะ เห็ดก่อเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ สีแดงๆ สีแดงๆเนาะค่ะ ไปไปพี่น้องไปหาเบิ่งอีกจ้า พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย มันเฒ่าเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันเนาะค่ะ มาบ่ทันนะคะ สังเกตเบิ่งจ้ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งสิมีแมง มีสัตว์มากินเนาะค่ะ นั่นก็หมายความว่านะคะ เป็นเห็ดที่กินได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูค่ะ แมงกินเบิดแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ย สะออนหลายจ้า อีกชนิดหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ พี่น้องเบิ่งแหมจ้า แม่นเห็ดหยังน้อนะคะ ลองเข้ามาหาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพนะคะ อยู่กับเห็ดก่อค่ะพี่น้องนะคะ ดอกน้อยๆแดงๆเนาะค่ะ อืม ย่างเลาะไปอีกจ้ะพี่น้องนะคะ ย่างเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เพราะว่าคือจั่งว่าสิใกล้ต้นก่อเนาะค่ะพี่น้อง พิมพ์เคลียร์เบิ่งก่อน บ่ได้เอาถุงมือมานำเนาะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องนะคะ พ้ออีกแล้วนะคะ โอ้ย มันเน่าเบิดจ้ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดูนะคะ มีแต่เห็ดเน่าๆพี่น้องเอ้ย เป็นตาเสียดายคักเนาะจ้ะ มาซ้ามาซ้าพี่น้องค่ะ เห็ดเน่าเบิดแล้วนะคะ พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้องนะคะ เป็นเห็ดก่อจ้ะพี่น้อง เบิ่งไหมค่ะ เห็ดก่อสีแดงๆเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดชนิดเดียวกันนะคะ เป็นเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องคือเห็ดที่น้องพิมพ์หาได้นะคะ หาได้ในมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็สิเป็นเห็ดก่อเนาะค่ะ เห็ดก่อแดงจ้ะพี่น้องค่ะ เก็บเอาม่วน เก็บเอาม่วนค่ะพี่น้อง อันนี้คือเห็ดหยังน้อสีนี้บ่แน่ใจเนาะค่ะ ก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่อเมริกาก็บ่เคยเก็บเห็ดนำเพิ่นจักเทื่อค่ะพี่น้องนะคะ เข้าป่าก็เลยอยากลองหาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ แมงกินเบิดละ โอ้ย คือสิบ่ได้พอป่นพอแจ่วดอกเนาะค่ะมื้อนี้พี่น้องนะคะ เก็บเอาม่วน เก็บเอาม่วนจ้านะคะ คักหลายค่ะพี่น้องนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศป่าบรรยากาศดงนำกันเนาะจ้ะ คือจั่งบ้านเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งดูล่ะเห็ดน้องพิมมี่ โอ้ย คักหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยนะคะ มานำกันเด้อจ้ะเด้อ
สุดท้ายท้ายคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำได้เด้อจ้า พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่จ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีจ้า